เรื่องใหญ่แล้วครับ ล่าสุดนครหลวงเวียงจันทน์กำลังผวากันหนัก จู่ๆแผ่นดินสูบหายไปทั้งหลังกลางเมืองหลวง นี่ไม่ใช่หนังภัยพิบัติ แต่มันคือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นหน้าบ้านเรา และสัญญาณเตือนนี้อาจจะกำลังบอกว่า ขุมทรัพย์ทองคำสีขาวที่หวังจะกู้วิกฤต อาจจะกำลังกลายเป็นหลุมพรางมรณะที่ไม่มีใครคาดคิด เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่าโลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็น Talk of the Town ทั้งในฝั่งลาวและฝั่งไทยบ้านเราครับ คุณผู้ชมครับ เชื่อไหมครับว่าในขณะที่เรากำลังใช้ชีวิตกันปกติในปี สองพันยี่สิบหก ที่โลกกำลังหมุนไปอย่างรวดเร็ว ภายใต้การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในสหรัฐ ที่เศรษฐกิจโลกกำลังผันผวน แต่ที่หน้าบ้านเราเพื่อนบ้านที่แสนดีอย่างสปปลาวกำลังเจอกับฝันร้ายที่ไม่มีใครอยากให้เกิดครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าถ้าคุณนั่งทานข้าวเย็นอยู่กับครอบครัว แล้วจู่ๆพื้นบ้านที่คุณยืนอยู่ มันยุบวูบลงไปต่อหน้าต่อตา ลึกเท่าตึก สิบ ชั้น มันน่ากลัวขนาดไหน เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวลือ แต่มันคือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจริง เมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมานี้เองครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านทุ่งมั่ง เมืองไสธานี นครหลวงเวียงจันทน์ครับ จู่ๆเกิดหลุมยุบขนาดมหึมา ความลึกเนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เมตร คุณลองนึกภาพตึกแถวสูงๆสัก เจ็ดแปด ชั้น แล้วมองลงไปดูครับ ความลึกระดับนั้นเลย แล้วที่น่าเศร้าคือมันสูบเอาบ้านพักอาศัยหลังหนึ่ง หายวูบลงไปทั้งหลัง ส่งผลให้มีพี่น้องชาวลาว สมาชิกในครอบครัวเดียวกัน สูญหายไปทันที สี่ ราย โอ้โห ฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมครับ แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมครับ การกู้ภัยมันยากมาก ยากแบบมหาหินเลย เพราะสภาพดินปากหลุมมันยังอ่อนยวบหยาบ เสี่ยงที่จะถล่มซ้ำลงมาได้ทุกเมื่อ ทีมกู้ภัยต้องทำงานแข่งกับเวลา และแข่งกับความตาย พอขุดผ่านชั้นดินอ่อนลงไป ก็ไปเจอกับชั้นหินแข็งชนิดที่ว่าเครื่องจักรทั่วไปเจาะไม่เข้า ต้องระดมเครื่องมือพิเศษกันวุ่นวาย นี่คือสถานการณ์วิกฤตที่บีบหัวใจคนทั้งประเทศลาว และคนไทยที่ติดตามข่าวอย่างเรามากๆครับ แต่ครับแต่เรื่องนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยนะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้มันมีสัญญาณเตือนมาก่อนแล้ว ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบห้า ในพื้นที่เดียวกันนี้แหละครับ เคยเกิดรอยร้าวขนาดใหญ่ และดินยุบมาแล้ว ชาวบ้านแถวนั้นเขาผวากันมาเป็นปีแล้วครับ แล้วคำถามคือทำไมมันถึงยุบ นี่แหละครับคือจุดที่เราต้องมาคุยกัน เพราะจำเลยสังคมเบอร์หนึ่งตอนนี้ พุ่งเป้าไปที่สิ่งที่เรียกว่า โครงการขุดเจาะแร่โพแทชครับ แร่โพแทชเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าสำหรับประเทศลาวแล้ว มันคือทองคำสีขาวครับคุณผู้ชม มันคือความหวัง มันคือขุมทรัพย์มหาศาลที่จะมาช่วยกอบกู้เศรษฐกิจลาว ขุดขึ้นมาขายเอาเงินเข้าประเทศ แก้ปัญหาวิกฤตหนี้สิน แก้ปัญหาค่าเงินกีบที่อ่อนค่า คือรัฐบาลลาวเขามองว่านี่คือเครื่องจักรเศรษฐกิจตัวใหม่ที่จะทำให้ลาวรวยขึ้น แต่เหรียญมันมีสองด้านเสมอครับ การขุดเจาะในพื้นที่ชุมชนหนาแน่นแบบนี้ สมาชิกสภาแห่งชาติของลาว เขาเคยตั้งข้อสังเกตไว้แล้วครับว่ามันเสี่ยงเกินไปไหม ชาวบ้านในระดับท้องถิ่นก็เคยคัดค้าน เคยร้องเรียนกันมาแล้ว แต่โครงการก็ยังเดินหน้าต่อ เพราะเม็ดเงินมันมหาศาลจริง ๆ ครับ และสิ่งที่น่ากังวลที่สุดที่ทำให้คนเวียงจันทน์นอนไม่หลับตอนนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องหลุมยุบหลุมเดียวนะครับ แต่มันคือความกลัวว่าเมืองจะจมครับ คุณลองนึกภาพตามนะครับ โครงสร้างพื้นฐานสำคัญสำคัญอย่างเขื่อนไฟฟ้าน้ำหงึม ถ้าเกิดว่าการขุดเจาะข้างล่าง มันไปกระทบโครงสร้างธรณีวิทยา จนทำให้เขื่อนมีปัญหา หรือแผ่นดินรองรับน้ำไม่ไหว นครหลวงเวียงจันทน์อาจจะกลายเป็นเมืองบาดาลได้เลยนะครับ สภาพธรณีวิทยาของแหล่งแร่ในเวียงจันทน์เนี่ย นักวิชาการเขาบอกว่ามันมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะเป็นสายแร่ตื้น และอยู่ใกล้แหล่งน้ำ เหมือนเรากำลังขุดอุโมงค์อยู่ใต้ตุ่มใส่น้ำใบยักษ์ ถ้าพลาดนิดเดียว ตูม จบเลยนะครับ เอาละครับ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลล่าสุดจากฝั่งรัฐบาลลาวกันบ้างครับ เพื่อความเป็นธรรม ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมานี่เองครับ ทางกรมธรณีศาสตร์และบ่อแร่ เขาออกมาชี้แจงแบบนี้ครับ เขาบอกว่าใจเย็นๆก่อนพี่น้อง รัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ จริง ๆ แล้วรัฐได้สั่งระงับการขุดเจาะชั่วคราว มาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว อ้าว แล้วทำไมมันยังถล่ม เขาอธิบายว่าเหตุการณ์นี้มันคือผลกระทบสะสมทางธรณีวิทยาครับ คือเหมือนแผลช้ำในที่มันสะสมมานาน แล้วเพิ่งมาแสดงอาการ ไม่ใช่ว่ามีการแอบขุดในวันที่เกิดเหตุนะครับ อันนี้ต้องเข้าใจตรงกันก่อน
และสิ่งที่รัฐบาลลาวทำทันที คือการประกาศเขตอันตรายสูงสุดครับ สั่งอพยพด่วนเลย สามสิบ ครอบครัวที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงต้องย้ายออกทันที ซึ่งคาดว่าจะย้ายออกครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ภายในวันรุ่งขึ้น ถือว่า take action ไวมากนะครับ ส่วนเรื่องเงินเงินทองทอง บริษัทผู้รับสัมปทานงานนี้ งานเข้าเต็มๆครับ รัฐบาลสั่งฟันเลยว่าต้องรับผิดชอบค่าเสียหาย และค่าเยียวยาทั้งหมด ให้แก่ครอบครัวผู้สูญเสีย และชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบ จ่ายไม่อั้นครับงานนี้ เอาละครับ มาถึงช่วงวิเคราะห์กันบ้าง จากข่าวนี้เคนอยากชวนคิดต่อแบบนี้นะครับ ประเด็นแรก เศรษฐกิจกับความปลอดภัย นี่คือโจทย์โลกแตกของประเทศกำลังพัฒนาเลยครับ ลาวเองมีทรัพยากรเยอะมาก ทั้งน้ำ ทั้งแร่ธาตุ การจะดึงขึ้นมาใช้เพื่อปากท้องของพี่น้องประชาชน มันเป็นเรื่องที่ต้องทำครับ อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้ เราต้องเชียร์ให้เขาเจริญขึ้น แต่บทเรียนจากบ้านทุ่งมั่งครั้งนี้ มันกำลังสอนเราว่า ราคาที่ต้องจ่าย มันอาจจะแพงกว่าค่าสัมปทานที่ได้รับก็ได้ครับ ถ้าการพัฒนาแลกมาด้วยชีวิตคน แลกมาด้วยความเสี่ยงที่เมืองหลวงจะจม มันคุ้มไหม ผมเชื่อว่ารัฐบาลลาวเองก็รู้เรื่องนี้ดีครับ และการสั่งระงับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบห้า ก็แสดงให้เห็นว่าเขาเอาจริงเรื่องความปลอดภัย แต่ธรรมชาติครับคุณผู้ชม ธรรมชาติเขาไม่รอคำสั่งอนุมัติ พอมันเสียสมดุลไปแล้ว การจะกู้คืนมันยากมาก ประเด็นที่ สอง หัวอกเพื่อนบ้าน คนไทยเรากับคนลาวเนี่ย พี่น้องกันแท้ๆครับ เราไปเที่ยวเวียงจันทน์กินส้มตำ หลวงพระบาง วังเวียง เราคุ้นเคยกันดี การที่เวียงจันทน์เจริญ มีตึกสูง มีเศรษฐกิจดี คนไทยเราก็พลอยยินดีไปด้วย ค้าขายกันคล่องขึ้น แต่พอเกิดเหตุแบบนี้ เราก็ต้องส่งกำลังใจไปให้สุดซอยครับ เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของลาวนะครับ แต่มันเป็น case study ให้กับไทยเราด้วย บ้านเราเองก็มีโครงการเหมืองแร่ มีโครงการขุดเจาะสารพัด ภาคอีสานเรากับลาว ธรณีวิทยาก็คล้ายๆกัน ถ้าเราไม่ดูบทเรียนจากเพื่อนบ้าน วันหนึ่งมันอาจจะเกิดที่บ้านเราก็ได้ ผมมองว่าวิกฤตครั้งนี้จะนำไปสู่มาตรฐานใหม่ครับ ต่อไปนี้การขุดเจาะแร่ในลาวจะต้องเข้มงวดขึ้นเป็น สิบ เท่า เทคโนโลยีต้องถึง ผู้เชี่ยวชาญต้องพร้อม และที่สำคัญที่สุดคือ เสียงของคนในพื้นที่ต้องดังกว่าเสียงของเครื่องจักร ถ้าลาวผ่านจุดนี้ไปได้ ถ้าสามารถจัดการกับทองคำสีขาวนี้ได้ อย่างปลอดภัยจริง ๆ ลาวจะกลายเป็นประเทศที่มั่งคั่งและน่ากลัวในทางที่ดีมาก ๆ ในอาเซียนครับ เพราะทรัพยากรในมือเขามีค่ามหาศาลจริง ๆ เพียงแต่ตอนนี้ต้องหาจุดสมดุลให้เจอ และผมเชื่อลึกๆครับ ว่าพี่น้องชาวลาวมีความแข็งแกร่ง ผ่านเรื่องเลวร้ายมาเยอะ ครั้งนี้พวกเขาก็จะผ่านไปได้ และจะกลับมาสร้างเวียงจันทน์ให้แข็งแรงกว่าเดิมแน่นอน คนไทยอย่างเราเอาใจช่วยเต็มที่ครับ
สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆ ภายใน หนึ่ง นาทีนะครับคุณผู้ชม เหตุการณ์หลุมยุบยักษ์ที่เวียงจันทน์เมื่อ สอง มกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมา ที่ลึกถึง สามสิบ เมตร และกลืนบ้านคนไปทั้งหลังเนี่ย สาเหตุหลักถูกเชื่อมโยงไปที่เหมืองแร่โพแทช ที่มีการขุดเจาะในพื้นที่ แม้รัฐบาลจะสั่งระงับไปตั้งแต่กลางปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว แต่มันคือผลกระทบสะสมที่เพิ่งระเบิดออกมา ความกังวลตอนนี้คือ มันไม่ได้จบแค่หลุมเดียว แต่มันเสี่ยงกระทบโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ อย่างเขื่อน และอาจทำให้นครหลวงจมได้ถ้าไม่จัดการให้ดี ล่าสุดรัฐบาลสั่งอพยพคนด่วน และให้เอกชนรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมด บทเรียนครั้งนี้ราคาแพงมาก แต่จะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้ลาวต้องรื้อระบบความปลอดภัยใหม่ทั้งหมด เพื่อให้เศรษฐกิจเดินหน้าไปพร้อมกับชีวิตคนได้อย่างแท้จริงครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องราวของเพื่อนบ้านก็เหมือนเรื่องของเรา การพัฒนาเศรษฐกิจเป็นเรื่องดี แต่ถ้าฐานรากไม่มั่นคง ตึกสูงแค่ไหนก็พังได้ครับ ผมเชื่อว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในลาว และนั่นจะเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้เห็นเพื่อนบ้านเราเติบโตอย่างยั่งยืนครับ ถ้าคุณชอบข้อมูลลึกๆ วิเคราะห์มันๆ แบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังแบบนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจไว้เลยครับ จะได้ไม่ตกขบวนรถไฟแห่งอนาคต ทิ้งท้ายไว้ด้วยคำคมวันนี้ครับ ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี แต่คือการที่ทุกคนในสังคมนอนหลับได้อย่างปลอดภัยบนแผ่นดินของตัวเอง สำหรับวันนี้เคนลาไปก่อน สวัสดีครับ